มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะฮะ วันนี้ก็ล่าช้าประมาณ ห้าสิบ นาทีแล้วนะตอนนี้ ก็ออกต้นทางก็ช้า สามสิบสอง นาทีแล้วนะ พอมาถึงสำราญก็ช้าเพิ่มนะ เพราะว่าหลีก เจ็ดห้า นะฮะ <laughs> ขาไปช้านะ เพราะว่าต้องใส่รถน้ำร้อนมั้งนะเลยเติมน้ำอยู่เขาสวนกวางนะฮะ เพราะเห็นช้าอยู่เขาสวนกวางตั้ง สี่สิบ นะฮะ ตอนขาไปนะฮะ อากาศมันร้อนนะฮะ ตรงโน้นเริ่มปรับพื้นที่แล้วนะ อ่า ไปแล้วครับ ขบวน สี่หนึ่งแปด นะ